ปลูกอ้อยหลายร้อยไร่ จะทำอย่างไร ถึงจะมีระบบการจัดการน้ำที่ดี ให้น้ำอ้อยได้ทั่วถึง สม่ำเสมอ และประหยัดน้ำได้ด้วย มีวิธีไหมครับกัปตัน KAS
มีสิครับ นี่เลย ระบบน้ำหยดควบคุมอัตโนมัติ ระบบการให้น้ำพืชที่จะช่วยให้เราควบคุมความชื้นเขตผิวดินได้อย่างทั่วถึง สม่ำเสมอ พืชเจริญเติบโตได้เต็มประสิทธิภาพ ลดภาระแรงงานคน และลดต้นทุนการให้น้ำในระยะยาว เช่นที่คูโบต้าฟาร์มที่มีพื้นที่กว่า 220 ไร่ ใช้ระบบน้ำเน็ตบีดของเนตาฟิล์ม ซึ่งสามารถกำหนดการให้น้ำตามค่าความชื้นของแต่ละพืชที่เหมาะสมได้โดยอัตโนมัติ เมื่อดินมีความชื้นน้อยกว่าที่กำหนด ระบบจะสั่งปั๊มน้ำทำงานด้วยแรงดันที่ทำให้จุดต่างๆได้รับน้ำอย่างทั่วถึง และยังสามารถเติมปุ๋ยสูตรต่างๆ เพื่อปล่อยให้กับอ้อยไปพร้อมน้ำได้อย่างง่ายดาย เมื่อความชื้นในดินถึงค่าที่กำหนดไว้ ระบบจะสั่งให้ปั๊มน้ำหยุดทำงาน นอกจากนี้เรายังสามารถตั้งเวลาเปิดและปิดเพื่อให้น้ำพืชได้ด้วยเช่นกัน และยังช่วยประหยัดการให้น้ำพืชได้ถึง 49% เลยทีเดียว
ระบบนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ โดยการสั่งการผ่านระบบมือถือ แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ต้องไปเปิดน้ำหน้าแปลงนะครับทำงานได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ
เมื่อความชื้นอยู่ในระดับที่เหมาะสมตลอดระยะการผลิต คุณภาพพืชที่ได้ก็เป็นไปตามที่เราต้องการได้ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ
เกษตรชีวิตดีที่ใครก็เริ่มได้ เริ่มต้นเกษตรชีวิตดี คลิกเลย www.kubotasolutions.com คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต